หมู่กันนี่ แก่ก่อน แก่ก่อน มันบ่หลุดดอก
โอ้ ใส่งามอยู่
ใส่ซ้ำที่เลย เอาขังเลยดิ
กงกะลั่นครับ กงกะถืกอีกครับนี่ พี่น้อง เออ ใส่งามๆ เลยครับ
บ่ บางทีมันบ่ได้เข้าทางหัว บ่ได้แล่นผ่าน มันเข้ามาแถวนั้นแหละ แต่ว่าช่วงสถานนั้นมันลั่น มันลั่นเขาออก
มันๆ ครับ เช้านี้ครับ ไอ้ไส
อยู่ อยู่
ไอ้ไส
นี่ดิ นี่ ดิ้นอยู่
ดิ้นอยู่ มันบ่ทันตาย บ่ทันตาย เออ นี่ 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 อู้ ใส่สวย ใส่สวย โอ้ ถืกขาอีกแล้ว พรานเต้ย ถืกขาอีกแล้วครับ นี่ สวัสดีครับ ผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนกันแล้วกันครับ วันนี้ก็มาพ้อกับทีมงานหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าอ้อยครับ หาดักหนูครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าครับผม
ครับ พรานเต้ยหากินเลาะทุ่งครับ
โอ้โห เป็นแปดเลยตัวนี้ พรานเต้ย ได้เขาเล่นออกนี่ ฮูมัน
เออ ไว้ใส่ต่อกันเลยนะ ถ้าอยู่คนละฮูไปบ่ได้
นี่นะ
แปดนี่เลยนี่
เออ ใส่ไว้หม่องใดเนี่ย นี่ได้แพ้ไว้บ่
เอ๊ะ แพ้ไว้นี่
บ่ ใส่พรานต้อม พรานต้อมพรานเฟียดเด้
ว่ายังไงดีเนาะ แล้ว ได้ขีดเลยนะ โอ้โห ไปฉีดอยู่บ่
ฮะ
ไปฉีดแล้วบ่
บ่ บ่ต้องขี่ก็ได้ ขี่ได้ ขี่ได้ พรานต้อมกับพรานเฟียใส่กรงนะครับ ส่วนพรานเต่ากับพรานเต้ยใส่กับครับ เอา ข้าวโพดเอา เอาพรานเต้ย เดี๋ยวไปเบิ่งพรานเฟียกับพรานต้อมครับ
ครับ พรานเฟียหากินเลาะทุ่งครับผม
ใส่กรงบ่ ใส่แล้วบ่
ครับ พุ่นเลย
บ่ ค่อยกัดไหม
ขี่พุ่น
พี่น้อง
ขี่มันจะกองยังไง
บ่ห้อยหนูกัดอ้อยไหมครับ มันมาโฮมนี่แล้ว สิไปไสเนาะ
มันมีหม่องไปแล้ว
มันมีหม่องไปแล้วเนาะ ป่าอ้อยเขาตัดออกเบิด เกือบหมดแล้ว ใส่พรานต้อม
ห้อยมันหล่นนี่ ห้อยมันหล่นนี่
อู้ ใส่หมดแล้วบ่กรง อ้อยรวมๆ นี่แม่นมันหมดเลยบ่นาย
มันกัด
พรานต้อมครับผม
อ้อยลม เอ้า ขี้ไต้หลุด ไป เข้ามา ไป
เดี๋ยวอีกกรงนึง
มา
นี่ใส่อยู่นี่นี่ ครับ ตอนนี้ได้เวลาพาพี่พาน้องมายามกรงครับ เดี๋ยว ถ่าเขาก่อน ยามทางพี้ก่อนไง ทางพี้แหละ มีอยู่ห้าหกอันนี่แหละ
เออ
มีกับบ่แถวนี้
บ่ บ่มี คุณกลับอยู่
ไปมัน
นั่น นั่น ไปมัน
ตัวนี้เป็นกับ
เอาละครับพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานครับ อู้ย มีสายเข่งเลย อู้ อันนี้ตัวพัดเตะ นี่ บ่องเขามัดอะไรนี่
เหยียบไปไหนครับ
พุ่น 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 นี่ นี่กลับอยู่นี่ ไอ้บ่น่ะกลับ
ถูกบ่ได้
โอ้ ถืกหางมันเด้นั่น บ่ได้ถืกหัวเด้นั่น ระวังหัวมัน ถืกพุ่นหัวมัน
อันนี้เล็กเลย
ถืกหางมันเลย หัวมัน
เอานี่นะ
เดี๋ยวมันเตยก็จับเองดอก จับหัวได้แล้ววะ ขี้ไต้ทำงานแล้วครับผม ขี้ไต้ผสมหัวเชื้อเฮ็ดเองครับ หัวเชื้อเฮ็ดเอง เบิ่งสูตรมาจาก YouTube นะครับ
อยู่ในแบบหาง
ถืกหางก็ถืกไง
ถืกขาหลัง
ถืกขาหลัง เออ ใส่งามๆอยู่ครับ แต้มแรกแหกหมานครับ
ขาเลยวะ
หนีบขา
แต่มันงงเหรอ งง เนาะเสีย
งงเพราะมันแนมมาเห็นอันไหมครู
บ่เห็นแผ่ว
มันเห็นแผ่ว
ยึดใส่ไปเรื่อย
ได้แผ่วไว้บ่ยะนี่
แผ่วไว้นี่
เด้ บ่เห็นเลย
ได้ดึงออกมาสิ
แผ่วต่ำนะ
เห็นบ่ มีคนเขานี่ครับ ลบคนมาเลย
ยังบ่
นิดหน่อย
แต้มเดียวครับ จำกับอะไร
แต้มเดียวครับ มื้อนี้ยามคืน เฮาสิออมเดิกกินข้าวเลยนะครับ บ่ทันได้กินข้าวแลงนะครับ
ออมเดิกให้พี่น้องเบิ่งครับ มาแซ่บๆกันพี่น้องเด้อ โอ้โห เดี๋ยวตัว อยากตัวบัวคุย ตา
ไว้เนาะ เอาจังได๋บ่
เปิดไฟกอง <coughs> เออดับไฟหมดแล้ว ไฟหมดเลยไปกอง
ผักใส่ครับพี่น้องผักใส่ ลูกโดดใส่ลงไป ผักกันจองครับ
ที่เด็ด
นี่ครับ มาเลยมาครับ มาครับ
โอเค เดี๋ยวมายืน ใบกะเพราครับ ใบกะเพราใบกะเพรา
ครับ กะเพราแล้วครับ
อะไรไปแล้ว
ต่อครับ อาบเลยครับ ออมดึกครับพี่น้อง ขั่วดึก ขั่วดึก
มา มา มา
มาพี่น้องมา
ออมดึก ออมดึก
ออมดึกครับ ขั่วดึกครับมื้อนี้ ได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับ พอดีหนูใส่มาไว้อีกแต้มหนึ่ง หนูเก่าก็เลยเฮ็ดใส่กันเลยครับ สองแต้ม ตอนแรกว่าเฮ็ดตัวเดียวเนาะ ย่านบ่พอกินนะครับ มาพี่น้องมา
ผักหนูสิว่าอันนี้ เอามาหน่อย นี่ก็เขาว่ะ
ออมดึกนำกันครับพี่น้องนี่ 4 ทุ่มกว่าๆ เกือบ 5 ทุ่มแล้วครับ มา กินข้าวนำกันครับ เดี๋ยวจังค่อยไปลุ้นนำกันตอนเช้าอีกครับ
อย่างเด้อ เสียจิตเด้นี่ อู้
สิหมานหรือบ่หมานครับยามเช้า
เสียจิตเด้อเจ้า
ไปใส่ขี้เก่าเขานะครับ ได้มาขั่วก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิพาไปหมายใหม่อีกนะครับ มื้อนี้ไปค่ำนะครับ หาหมายบ่ทันนะครับ แบบไล่ไปใส่ขี้เก่าเขา
มันก็อย่างเนอะ
มาเลยพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันครับผม เป็นไงพรานต้อมแซ่บบ่ โอ้ สุดยอดเลยครับ โดนๆ ได้กินขั่วดึกครับ มื้อนี้กินอยู่บ้านเลยครับมื้อนี้ บ่ได้ไปนอนท่งนอนท่านะครับมื้อนี้
ไปโอกาสหน้าครับ โอกาสหน้าจะไปนอนอยู่
เดี๋ยวไฟหน้าเฮาสิไปหานอนท่งนอนท่า เฮ็ดกินอยู่ท่งอยู่ท่าให้เบิ่งนะครับ มันกินอยู่บ้านเลยครับ
ไปกิน
มาเลยพี่น้องเด้อ
เกลือพริกหน่อยครับ หน่อย
พริกหน่อย
ไปกิน
บ่จานเลยบ่
มื้อเช้าสิพาไปลุ้นนำกันนี่ครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ
เออ
ครับ ก็สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆ ครับผม พาพี่พาน้องมา ครับ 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 หลังแรกบ่ลั่นเลยครับ หลังนี้เรียบร้อยครับพี่น้อง ข้าวโพดกระเด็นออกเลยครับ เรียบร้อยครับนี่ แต้มหนึ่งมาครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำพรานต้อมกับพรานเตย แล้วก็พรานเฟยอีกครับ
ฮะ ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย เป็นยังไงดิ
ไปใส่อยู่บ่อยู่หั่น
ไป คุณในแถวนั้นบ่
ไปเบิ่งเบิ่ง
นี่เดี๋ยวเขาก็ใส่ไม้มาขึ้นในคู่
เออ อยู่ อู้ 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 เอาแล้วครับ เอาแล้ว
ถืกขา ถืกขา
ถืกขา
เออ ถื
สัมภาวะดินดินเลย
เออ คุณอยู่ข้างในคู่ มาจับเลย
เจอกับไม้ตัว อยู่เลยตัว
เดี๋ยวเขาตอบเห็นขี้
เดี๋ยวเขาตอบเห็นขี้
มาถือ
เขาตอบเห็นแล้วครับ
มันบ่ตาย มันถื
นี่ นี่เสีย
ถืกขามันบ่
ขา ไปแล้ว
อู้ ใส่งามอยู่ ระวังมันอวยกัดมือเด้อ กด กด
เอามีดกดบ่
มีฟันเสียวบ่
เสียนี่ท่านมากัดมาขึ้นเสีย ไม่เลย
มันกันอยู่เลย แก่ก่อน แก่ก่อน มันบ่หลุดดอกแก่
โอ้ นี่แหละนี่เข้ามา
อู้ ใส่งามอยู่
ใส่ซ้ำไปที่เลย
ท่านเสียมัน
เอาขันหน่อยดิ
เอาเฮ็ดหมดละ
เออ อยู่บนมือตัวเอง
ท่านเสียเบิ่งมาเบิ่งมันกัดอ้อย นี่ไม่เลย มันขึ้นเลยนี่
ขึ้นเลยนะ
ตัวนี้เขากัดเก่ามันนี่
โอ้ย อยู่ป่าพุ่นทางกัด โอ้ ต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง หนีบขาให้เรา ระวัง เรียบร้อยครับ
นี่ตัวนี้ ตัวน้อยดอก ตัวน้อยก็ตัวนั้นดอก
ทำซ้ำอีกได้นี่
เอ๊ะ
พี่แม่
อันนี้
อู้ ไงหนูครับครับเหรอ
นี่มันเป็นอยู่แล้ว หลายตัวเลย
ไอ้เพีย
หนูคั่วไหม
ไอ้พันเพีย
พูนย่างเข้าไปพูน นั่นเนี่ยอยู่ใต้นั่น
นั่นแหละตอนไหน
ตั้งหัวมัน นี่แม่คนละโกงเลยคนนั้น
เอาแล้วครับนี่ กงกระลันครับ กงกระทืออีกครับนี่ พี่น้อง เออ ใส่งามๆเลยครับ
ใส่นี่ นี่มันแลนเห็นบ่นี่ คางมัน คางมัน
มาแล้วครับ เช้านี้ครับ มาแล้วครับ
แต้มนี้
ไอ้ใส่เก็บให้หมดเลยเหรอ อุปกรณ์
ทำไมแล้วก็นี่แถวละ
ของพรานเตยเก็บว่าเบิดแล้วบ่
แล้ว
บ่
ที่เอาอันนี้ใส่อันนี้นะ เอาอันนี้ใส่อันนี้
มันได้กล่องอันหนึงอะดิ
เห็นอยู่ อยู่ข้างในเก็บ ขึ้นนะ หาไปเห็นตัวนี้
ลุ้นนำกันต่อครับ ทางในมีบ่นี่ โอ้ มันลากเข้าป่าหญ้าอุ่นดิ หลังนี้ครับ โอ้
เอากรง เอากรงมาไว้นั่นก็ได้
บ่ทันตายกันทีนั่น
บ่
พาเตยมาจับอะ
เลยจัดการ นี่ปากนี่ นั่นกรงมาสิ นั่นๆ เห็นไหม ดิ้นอยู่ในกอหญ้า
อู้ หนูหลายใส่นี่แหละหนู
พี่เต้มันยืนสิ
ถืกขาอีกแล้วเว้ย หลายได้ถืกขาแล้ว ระวังพัดด้วย เอามีดเราท่านที่ เอามีดให้เขานั่น มีดให้เขาเนี่ย แม่มีดนะ โอ้ เขาจับหัวแล้ว
เขาบอกถืกขา ถืกขาหลาย
เอาแล้วบ่
เอาแล้วนี่
เข้าไปข้างใน
ส่วนมากมันถืกขาเนาะ มันบ่ถืกหัว
เดินผ่าน นี่เลย ทางมัน เดินผ่านซื้อ
บ่ บางทีมันบ่ได้เข้าทางหัว บ่ได้แล่นผ่าน มันเข้ามาแถวนั้นแหละ แต่ว่าช่วงสถานนั้นมันลั่น มันลั่นเขาต่อ
มันๆ ครับ เช้านี้ครับ
ถืกขาไป
ถืกขา ถืกขาอย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยว ไป บอกกัน ตายเนี่ยเนาะ
ครับ หลังจากลุ้นหมายป่าอ้อยแล้วมาลุ้นหมายป่าผืออีกนะครับนี่ เอาใส่ไปสองหม่องแล้วครับ หมายป่าผือครับ ลุ้นเบิ่งครับว่าสิมีแต้มบ่ครับ หมายป่าอ้อยก็ได้สามแต้ม สี่แต้มอยู่นะครับ
เอ้า ครับ อยู่ตรงไหนสิ
เห็นบ่ข้างในไหม
อยู่ อยู่ อยู่
ใส่ ใส่
อยู่ อยู่
ใส่ ใส่
อยู่ อยู่
ใส่ ใส่
นี่ดิ นี่ ดิ้นอยู่
ดิ้นอยู่ มันบ่ทันตาย บ่ทันตาย เออ นี่ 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 อู้ ใส่สวย ใส่สวย โอ้ ถืกขาอีกแล้ว พัดเต้ย ถืกขาอีกแล้วครับ นี่
เอามีด มีดเนี่ยของให้ครับ เอาไปแค่นี้ เอาไปนี่
ถืกขาครับ หมายป่าผือทำงานแล้วครับผม นี่ครับ
เก็บแล้วหลังนี่
เก็บแล้ว
เหยื่อข้าวโพดครับ ใส่หัวเชื้อดาวนี่ครับ
เอา
เรียบร้อยครับผม
คือจะขาแล้ว
นี่ห้ามลากไป
โอ้ หลังนี้ลั่นอยู่ครับ แต่บ่อยู่ครับ โอ้ ลากไปพุ่น
นี่ห้ามติดอยู่
โอ้ เสียดายครับ
นี่ อาจจะนี่ขนหนูอยู่
ลั่นอยู่แต่บ่อยู่ครับผม หลังนี้
นี่ห้ามมาคุยหากิน
รุ่นนี้ครับ หลังนี้บนลันครับ เดี๋ยวหลังไหน นี่บ่
ปลาผี
โอ้ ถืกขาอีกแล้วนี่ หลังนี้ โอเค ถืกขา ถืกขาอีกแล้ว คุณหนูใส่งามๆเลย ระวังนะครับ เตะ แกะเสื้อออกก่อน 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 ถืกขามันครับพี่น้อง ระวัง ระวัง ระวังกัดมือ ระวังกัดมือ เย็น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  ระวัง เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มครับผม ใส่งามๆครับ ถืกหางตัวนี้ เออ นี่ตัวมันอยู่
ถืกหางคู่
ถืกหางนะ
เออ
ถืกดากกัน
ครับนี่ครับ ผลงานรวมๆมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ ถือว่าพอได้ขัวอยู่นะครับ พี่น้อง
ได้หกแต้ม
ปลาผือได้สองแต้มนะ ปลาอ้อยก็ได้สี่แต้มอยู่นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทูบหากินเลาะทุ่งให้พรานเต่าแล้วก็ทีมงานนำแน่กันแล้วกันครับผม เข้ามาแล้วขอให้ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งกับทีมงานขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ